สวัสดีครับผมธงชัยนะครับจาก Siamallsystem นะครับ พอดีจะตั้งค่าอุปกรณ์ตัว Access Point ของ Link นะครับ เก็บไว้นะครับเพื่อให้ เป็นข้อมูลในการใช้งานนะครับผม ก็คือตัวนี้เป็น Access Point ที่เป็นรุ่น AC รุ่น PA-3120 นะฮะเป็นความเร็ว 1,200 เมกะบิต per sec นะครับ High Power Ceiling AP with PoE นะครับ รับประกัน 3 ปีครับผม ตัว อุปกรณ์นี้ก็จะมี ข้างหลังก็จะมีตัว label แปะให้มานะครับ ขาถอดได้ครับ เวลายึดกับฝ้าก็ยึด แบบนี้นะครับ ยึดด้วยน็อต4ตัวนะครับ จะมีลูกศรชี้อยู่นะครับ ว่าให้ติดตั้งทางด้านไหนนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปอย่างนี้ครับ แล้วก็ล็อกเข้าไป นี่ครับ ก็จะสามารถยึดกับฝ้าได้แล้วนะครับ ที่ หลังเครื่องนะครับจะมี label บอก รุ่น MAC address serial number นะครับ มี username password ในการเข้าไปตั้งค่าอุปกรณ์นะครับ IP default คือ 192.168.2.1 ชื่อ Wi-Fi ที่ติดมากับเครื่องนะครับ 2.4 GHz นะครับ เป็น Interlink ขีด 1978 นะครับ เลข 4 ตัวนี้คือมาจาก MAC address 4 ตัวสุดท้ายของ MAC address ของ Wi-Fi 2.4 GHz นะครับ ส่วน 5 GHz เนี่ยก็จะเป็น Interlink ขีด 0747 เลข 4 ตัวนี้ก็มาจาก4ตัวท้ายของ MAC address Wi-Fi 5 GHz นะครับ ฉะนั้นทุกตัวเนี่ยก็จะมีเลขต่อท้ายเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า MAC address ของ 2.4 และ 5 GHz เนี่ยนะครับ เป็น MAC อะไรนะครับผม แล้วระบุอีกว่าตัว input นะครับเป็น input power เนี่ย 802.3 AF ทับ AT นะครับ 48 โวลต์นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบสีเงานะครับ สีเงาสวยสีขาวนะครับ มีไฟลิงก์ตรงนี้นะครับผม ตอนนี้ผมทดลองด้วยการ ทำตั้งค่าแบบ standalone นะครับ ไม่มี access point controller นะครับ ก็คือใช้ไฟเสียบ เป็น DC adapter นะครับ 12 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ รู ซ้ายมือสุดคือรู reset ครับ รูไฟเลี้ยง adapter ครับ รู USB เส้นนี้คือเป็น WAN หรือ LAN input นะครับ ถ้าเราใช้ switch PoE แล้วก็เสียบช่องนี้นะครับ หรือว่าถ้าต่อมาจาก switch ธรรมดาก็เสียบช่องนี้นะครับ ส่วนรูขวามือเป็นรู LAN นะครับ ต่อไปยังอุปกรณ์พ่วงได้นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบดูว่ามันต่อแล้วมันทำงานยังไงนะครับผม ก็ผมจะเริ่มตั้งแต่เราเปิดไฟเข้าเครื่องเลยนะครับ โดยใช้ไฟจาก DC 12 โวลต์ ลองดูว่าตั้งแต่เริ่มบูตเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้กำลังบูตอยู่นะครับ คือตอนเสียบไฟเข้าไปเนี่ย ยังไม่มีสถานะอะไรแจ้งขึ้นมานะครับ เวลาเราเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ ถ้าโดยค่า default เนี่ยเราก็สามารถมาดู ชื่อ Wi-Fi ตรงหลังตัวเครื่องนั้นนะครับ แต่ว่าปัญหามันคือว่ารุ่นนี้ จะไม่มีรหัสผ่านนะครับ จะเป็นแบบปล่อยฟรีนะครับ ฉะนั้น อันดับแรกที่ควรจะทำคือคุณต้องไปตั้งชื่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ จะได้มีความปลอดภัยนะครับ การคนมาใช้งานฟรีๆตอนนี้ก็ยังไม่ติดนะครับ ไฟยังไม่ติดนะรอติดแล้วครับผม ไฟสถานะสีเขียวคือพร้อมใช้งานครับ มีอินเทอร์เน็ต เข้ามาครับ แล้วก็อุปกรณ์นี้ก็สามารถต่อออกเน็ตได้นะครับผมจะลองทดสอบด้วยการเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi ดูนะครับ จากมือถือผม ลองใช้แอป Wi-Fi Analyzer ค้นหาดูก่อนนะครับ เริ่มที่ 2.4 GHz เนี่ยครับ ก็จะมีชื่อ Wi-Fi ตามที่แปะด้านหลังเครื่องนะครับ ที่ผมบอกไปนะครับ Interlink -1987 นะครับตาม แล้วก็ถ้าเป็น 5 GHz เนี่ยก็จะเป็น Interlink -0747 นะครับ อย่าลืมครับว่าเลขตรงนี้จะเปลี่ยนไปตามอุปกรณ์นะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ ต่อไปครับลองเชื่อมต่อ Wi-Fi ครับ ผมต่อ Wi-Fi 5 GHz นะครับ ที่ลงท้ายด้วย 0747 เชื่อมต่อได้แล้วครับ ลองดู IP ครับว่าได้ค่าอะไรมา ไปที่ more setting เครื่องหมาย information นี่ครับ ได้ IP มานะครับ เขาจะแจ้งว่าสถานะ connect แล้วนะครับ ความเร็วเนี่ย 866 เมกะบิต per sec นะครับ ไม่มี security นะครับอย่าลืมไปใส่นะครับผม IP ก็ได้มาแล้วนะครับนี่ในวง 192.168.99.196 นะครับ โอเค ลองเชื่อมต่ออีกรอบ ทีนี้ก็ลองทดสอบ speed test ดูครับ ไปที่แอป speed test กด go ครับ เนี่ยมาแล้วครับผม ก็ มันเป็นแบบ plug and play เลยครับ เปิดไฟครั้งแรกปุ๊บ เสียบสายเน็ต สายแลนที่มีเน็ตนะครับ มันก็ ออกเน็ตได้แล้วครับ เครื่องลูกข่ายก็สามารถเชื่อมต่อเน็ตได้แล้วครับ ทดสอบ ดาวน์โหลด อัปโหลดครับ ปื๊ดปื๊ดปื๊ด ครับผมง่ายอย่างนี้เลยครับโอเคทีนี้ แบบนี้มันง่ายเกินไปนะครับมันจะ ไม่มีรหัสผ่านด้วยนะครับไม่มีความปลอดภัยทีนี้เราจะเข้าไป access ตัวอุปกรณ์นะครับด้วยค่า IP default ที่มากับ ตัวอุปกรณ์นะครับ ก็ ผมก็เสียบสายแลนจากเครื่องคอมผมเนี่ยเข้ากับพอร์ตแลน รูทางขวามือนี่นะครับ ครับ เราก็ fix IP พอร์ตแลนของเราเนี่ยลองดูนะครับว่าถ้าเกิดเราเสียบตรงๆแบบนี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เน็ตมาแล้วครับ นี่ครับ เสียบปุ๊บก็ ใช้งานเน็ตได้เลยครับ ไม่ต้องตั้งอะไรเลย มันจะ bypass อินเทอร์เน็ตจากขา WAN เนี่ยมายังขาแลนนะครับ ลองดู IP ครับ นี่ครับก็ได้ IP วงเดียวกับตัวเราเตอร์นะครับวงเดียวกัน ทีนี้เราจะ access เข้าอุปกรณ์เนี่ยเราต้องทำการ ตั้ง IP ขาแลนของเราก่อนนะครับ เข้าไปที่ network นั้นนะครับ property ใส่ 192.168.2.10 นะครับ เป็นวงนี้นะครับผม กด close แล้วก็ IP อุปกรณ์คือ 192.168.2.1 โอเคครับ username admin password admin นะครับควรจะเปลี่ยนทุกครั้งที่ติดตั้งนะครับ โอเคครับทีนี้ก็เข้ามาสู่หน้าแรกเลยครับหน้า status นะครับก็จะบอกสเปคตัวอุปกรณ์นะครับว่าเป็น รุ่นอะไรนะครับมี serial number CPU Qualcomm นะครับ version firmware นะครับ memory อยู่ในเครื่องนะครับผม ก็มีอยู่128นะครับตอนนี้ใช้ไปแล้วแค่6เมกะไบต์นะครับผม ก็ uptime นะครับ running mode เป็น AP นะครับก็คือรุ่นนี้จะมี2โหมดนะครับโหมด AP กับโหมด router นะครับ โหมดต่อไปครับ authentication ตัวนี้เราไม่ได้ใช้นะครับผม ต่อไปครับเป็น AC status ในกรณีที่เรา เอาไปต่อร่วมกับ Access Point Controller เนี่ยก็จะมีตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้เราใช้งานแบบ roaming บริหารจัดการจากศูนย์กลางได้นะครับ แล้วก็เป็น เมนู WAN Port Status ก็คือสถานะพอร์ตอินเทอร์เน็ตขาเข้านะครับขา WAN นะครับก็จะมี MAC address IP Subnet Mask Gateway ต่างๆขึ้นมานะครับ Connection Time แล้วก็เวลานะครับผม นี่ครับ LAN Status Default เป็น 192.168.2.1 นะครับ แล้วก็สถานะของ Wireless นะครับ 2.4 GHz ก็ 5 GHz นะครับซึ่งจะตรงกับ MAC address ของอุปกรณ์ที่ผมเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับเนี่ยตรงกัน นี่ครับจะตรงกันนะครับ โอเค ก็อันดับแรกนะครับ เราเปลี่ยน IP ก่อนเลยนะครับให้อยู่ในวงเดียวกันนะครับจะได้ไม่ต้องมาคอยในการ fix IP เครื่องคอมเพื่อไปตั้งค่านะครับก็มาที่เมนู Network Setting ครับ ไปที่ LAN Port Setting ครับ ผมก็เปลี่ยนให้มันอยู่ในวงเดียวกับเราเตอร์ตอนนี้ เอาเป็น9นะครับ กด save เรียบร้อยครับ แล้วก็เปลี่ยน IP เครื่องคอมเรานะครับ ให้อยู่ในให้รับ automatic ก็ได้ครับปึ๊บ automatic automatic เรียบร้อยครับลองดู IP ที่ได้มาครับผมเป็นวงเดียวกันแล้วครับ ทีนี้เราก็ลอง access เข้าตัว access point โดยใช้ IP ที่เราตั้งเมื่อสักครู่นะครับ .99.9 user admin โอเค ขั้นตอนแรกเปลี่ยน IP เสร็จแล้วครับ อยู่ที่เมนู LAN status นะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ ต่อไปครับ เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนแอดมินก่อนเลยครับ อันดับแรก มาที่ System Setting นะครับ Modify Login Password นี่ครับ ของเก่าเป็นแอดมินครับ แล้วก็ใส่รหัสใหม่เข้าไปนะครับยืนยัน2ครั้งนะครับผม แล้วก็กด save ไปนะครับ แอดมินเป็น config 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 กด save ครับ ลอง log out แล้วลองเข้าใหม่ดูนะครับ กด refresh ลอง log out นะครับ ลองเข้าใหม่ดูนะครับ ใส่เป็นของเดิมที่เป็น default admin ไม่ผ่านครับผมใส่รหัสผ่านใหม่ที่สร้างใหม่ config login โอเค ผ่านแล้วครับผมต่อไปก็หลังจากที่ตั้ง IP นะครับ user password เสร็จก็มาตั้งชื่อ Wi-Fi แล้วครับผม มันจะมีโหมด quickly setting ครับ ง่ายๆเลย setting guide นี่ครับ ผมตั้งชื่อต่อท้าย ผมเติมชื่อคำว่า test เข้าไปนะครับ test รหัสผ่าน 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เติมคำว่า test ไปข้างหน้านะครับ จะได้แยกความแตกต่างได้ รหัสผ่าน 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครับผม เสร็จแล้วผมก็กด save ครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ลองเอามือถือผมเชื่อมต่อเข้าไปใหม่นะครับ หลังจากที่ผมเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ใหม่แล้ว ผมก็ไปค้นชื่อ Wi-Fi นะครับ ชื่อใหม่จะเป็น test นะครับ นี่ครับ test interlink 04 0747 5 GHz นะครับ เราก็ไปหาชื่อ Wi-Fi interlink test interlink 0747 นะครับ ซึ่งเป็น 5 GHz เข้าไปครับ รหัสผ่านตัวใหม่คือ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ลองโชว์ดูครับว่ามันถูกต้องไหม ถูกต้องก็ กดจอยครับ มาแล้วครับ ทีนี้มันก็จะมีรายชื่ออุปกรณ์ชิ้นนี้ไปต่อกับ access point ตัวนี้อยู่นะครับ ก็ไปดูที่เมนู wireless setting ครับ wireless list ครับ นี่ครับ ก็จะมีอุปกรณ์มือถือผมเข้ามาเชื่อมต่ออยู่นี่ครับ ก็จะบอก MAC address บอกความเร็วนะครับ บอกค่าความเร็วสัญญาณนะครับ ต่างๆ กด refresh สักรอบหนึ่งโอเคครับ ทีนี้ลองทดสอบ speed test ดูนะครับ ก็มาที่ app speed test กด test again นี่ครับผม ก็ได้ความเร็ว Wi-Fi อยู่ที่ประมาณ 80 กว่าๆถึง 90 นะครับ ครับผม เสร็จแล้วครับ นี่ก็เป็นการตั้งค่าแบบอย่างง่ายๆนะครับ ก็คือเริ่มต้นมาก็เปลี่ยน IP นะครับ เปลี่ยน user password เปลี่ยนชื่อ Wi-Fi นะครับ เปลี่ยนรหัส Wi-Fi นะครับผมครับผมแนะนำอย่างหนึ่งครับผม ถ้าเราต้องการตั้งค่าลึกขึ้นมาอีกนะครับ ก็มาที่โหมดนี้ครับผม Wireless Setting ครับ Security Settings นะครับ เราควรจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้มันเป็น TKIP and CCMP AES นะครับ กดเซฟไปครับ แล้วก็เลือกที่เป็นทั้งตัว 2.4 GHz และ 5 GHz ครับ เลือกเป็น TKIP and CCMP AES ครับ เป็น Mix Mode กดเซฟครับเสร็จแล้วครับผม ก็แค่นี้ก็พร้อมใช้งานได้อย่างปลอดภัยแล้วครับ จะสาธิตวิธีการ Reset แบบ Hard Reset ตัว Access Point Link PA-3120 นะครับ ณ ตอนนี้คือ ตัวเครื่องเนี่ยถูกเซตเป็น IP 192.168.99.9 นะครับ ซึ่งผมกำลังปิงค้างไว้อยู่นะครับ แต่ว่าผมถอดสายแลนออกนะครับ ไฟเลยเป็นสีแดงนะฮะ จะลองทดสอบกด reset ให้ดูว่าต้องกดกี่วิครับ จนกระทั่งจนค่า ping time มันหายไปเป็น request time out นะฮะ ปุ่ม reset จะอยู่ด้านหลังนะครับ เอาไม้จิ้มดีกว่านะครับ เป็นฉนวน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 ดับไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ รีเซ็ตอยู่นะครับ ผมจิ้มค้างไว้ 15 วิ จริงๆ อาจจะแค่ 10 วินะครับ ผมนับเร็วเร็วไป เดี๋ยวลอง ping ไปยัง IP default มันนะครับ ซึ่งผมต้องเปลี่ยน IP port LAN เป็นค่า default ก่อนนะฮะ ให้อยู่ในวงเดียวกับตัวอุปกรณ์นะครับ จุด 192.168.2 นะครับ ผมตั้งเป็นจุด 10 แล้วก็ผมก็ ping ตัวอุปกรณ์ด้วย IP default ของมันนะครับ จนกว่าจะเจอ ลอง ping ค้างไว้นะครับ ว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะครับ ทดสอบวิธีการ รีเซ็ตอุปกรณ์ในการจิ้ม ปุ่มรีเซ็ตนะครับ เป็น hard reset ตอนนี้รอให้มันกลับมานะครับ มันอยู่ในสภาวะ นี่ครับผมมาแล้วครับ มันก็รีเซ็ตกลับมาแล้ว ก็แนะนำว่าให้จิ้มค้างไว้สัก 10 วิแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวลอง access เข้าตัวอุปกรณ์ดูนะครับ ด้วย IP default ของเขานะครับก็คือ 192.168.2.1 โอเค มาแล้วครับ รหัส และ username default คือ admin นะฮะ password ก็คือ admin โอเค เข้าได้แล้วครับ โอเคครับผม เราทดสอบการ hard reset นะครับ คลิปตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ส่วนคลิปหน้าเราก็จะมาเจาะลึกขึ้นมากกว่านี้นะครับผม อย่างเช่นตัวนี้เลยครับ work mode นี่ครับ ก็จะมีโหมด router กับโหมด AP นะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่ามันทำงานกันแตกต่างกันยังไงนะครับ ครับผมพรุ่งนี้ก็มาดูกันในคลิปตอนต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ